พอสักทีเถอะครับ กับการนั่งเล่นเกมไปวันๆน่ะ พอสักทีเถอะครับ กับการนั่งไถมือถือโดยไม่มีเหตุผลนะ หยุดเถอะครับ ผมขอร้องอ่ะ มาทำอะไรที่มันมีสาระดูบ้างนะครับ คลิปนี้ ที่คุณกำลังดูอยู่อ่ะ โดยที่คุณก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรอ่ะ ผมก็เหมือนกันอ่ะ ผมก็เหมือนกับคุณอ่ะ ผมก็ไม่รู้ผมจะพูดอะไรต่ออ่ะ แต่นั่นแหละครับ คือสาระสำคัญของคลิปนี้ ที่ทำให้คลิปนี้มันเกิดขึ้นมา มาช่วยกันจดจำเถอะนะครับว่าคลิปนี้คือคลิปแรกของเรา แล้วก็จะเป็นคลิปสุดท้าย ฮะ ไม่สุดท้ายเหรอ ไม่สุดท้ายครับ อาจจะมีคลิป1คลิป2คลิป3คลิป4คลิปต่อๆกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่า ผมเนี่ยจะทำอะไรต่อ กดไลค์ครับ กดแชร์ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ซับไม่ต้อง เพราะผมไม่ชอบคลิปนี้ ถ้าคุณชอบคุณซับได้ แต่ว่าผมไม่ชอบไงผมก็ไม่ซับผมก็ทำไป <laughs> สวัสดีครับ